3 2
ค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สุขทุกวันที่จันทบุรีนะคะ เส้นมะขามค่ะ วันนี้คุณแม่มาฝึกงานค่ะ คุณแม่มาฝึกงานนะคะ ที่ร้านสุขทุกวันจันทบุรีค่ะ กับกาแฟชะมดนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ทานชาเขียวไป แก้วเบ้อเร่อเลยค่ะ กี่ออนคะหนู
22 ออนซ์ค่ะ
แก้วหนึ่งแก้วนะคะ 22 ออนซ์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ 22 ออนซ์นี่อิ่มจุใจเลยนะคะ แล้วก็ขนมปังอบน้ำผึ้งเขาเรียกอะไรนะลูก
Toast ค่ะ
Toast ขนม หนูดูปากแม่สิลูก ดูปากแม่ขนมปัง toast toast ลูก นะคะ แล้วก็หนึ่งแก้วเนี่ย 22 ออนซ์นะคะ แม่ทราบมาว่านะคะว่าไม่มีที่ไหนนะคะที่จะให้เยอะขนาดนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราพอสรุปว่าเราถึงแล้วสุขทุกวันที่จันทบุรีนะคะ วันนี้แม่มาฝึกงานนะคะ เป็น บาริสต้าค่ะ ดูปากแม่ดูปากแม่ บาริสต้าค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ขอกราบลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเอาหนูมาแกะลูก